เพลงอันนี้ เพลงแต่งเอง ชื่อว่าเพลงอันอิหยังเกาะ รักทิ้งฉันอย่าห่วงฉัน เดี๋ยวแม่น้อยสิมาร้องอยู่เทิงภูกับบรรยากาศ นี่ละจ้านี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะ แล้วก็ทะเลหมอกอยู่ไกลๆ พุ้น มาบ่ทัน <coughs> เสียงบ่ดีก็ทนฟังเอาเด้อ ถึงรักเธอมากเท่าไหร่ แต่สุดท้ายเธอต้องไปอยู่ดี โปรดปล่อยให้ฉันคนนี้ นอนสมจมคราบน้ำตา ได้โปรดอย่าห่วงฉันเลย เมื่อเธอจะต้องจากลา ถึงใจฉันอ่อนล้า ไม่นานก็คงสู้ไหว โปรดทิ้งฉันไว้ แล้วไปจากฉันเสียที ยิ่งเธอทำแบบนี้ ฉันก็ยิ่งปวดใจ หากเธอสงสาร ก็อย่ามาเห็นใจกัน เพราะยังไงเธอนั้น ก็ต้องไปอยู่ดี ขอให้เธอโชคดี อย่ามีเยื่อใยอีกเลย จบแล้วค่ะ ขี้เกียจซ้ำเพลง <laughs> ร้องซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง อ้าว สำหรับเพลงนี้กะขอลากันไปกับอันบรรยากาศวัดหินหัวนาคเด้อจ้า สวัสดีจ้า